ระบบวัดแสงของกล้องดิจิตอลเนี่ยมันจะมีรูปแบบการทำงานอยู่นะครับ ซึ่งเราเรียกว่า Metering Mode หรือระบบวัดแสงนะฮะซึ่งจะมีโหมดให้เลือกตามที่เราถ่ายนะครับว่าเฮ้ยภาพนี้เนี่ยเราควรจะใช้โหมดไหนเพื่อให้วัดแสงได้แม่นแล้วก็ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโหมดการใช้งานกันว่าแต่ละโหมดทำงานยังไง แล้วก็เหมาะกับการใช้งานยังไง ในกล้อง Sony เนี่ยการปรับระบบวัดแสงนะครับ ให้เราไปที่เมนู Exposure Metering Mode จากนั้นก็ไล่ไปในแต่ละระบบนะครับ ส่วน Fujifilm นะครับ เข้าไปที่เมนู Shooting Setting Photometry บางตัวอาจจะอยู่ที่ฐานตรงใต้วงแหวนปรับความเร็วชัตเตอร์นะครับ อย่างกล้อง XT3 มาดูระบบแรกนะครับ คือระบบ Average หรือ Entire Screen Average หรือระบบเฉลี่ยทั้งภาพนะครับ เป็นระบบที่กล้องเนี่ยจะวัดแสงโดยการเฉลี่ยค่าความสว่างของวัตถุทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ ไม่ว่าวัตถุเราจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนเนี่ยมันจะไม่มีผลต่อการวัดแสงนะครับ ผลมันจะเท่ากันหมด ระบบนี้เนี่ยเหมาะกับการถ่ายภาพที่ไม่ได้มีส่วนสว่างจ้าหรือส่วนมืดจัดๆมากเกินไปนะครับ มีโทนสีอยู่ในระดับเฉลี่ยไม่ถ่ายย้อนแสง ไม่มีวัตถุสีขาวหรือสีดำเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ ระบบที่ 2 ก็คือระบบวัดแสงเฉพาะจุดนะครับ ระบบวัดแสงเฉพาะจุดเนี่ยมันจะวัดแสงเฉพาะตำแหน่งเล็กๆในภาพเท่านั้น โดยที่มันไม่สนใจเลยว่ารอบข้างเนี่ยมันมีแสงอะไรอยู่ เหมาะกับการวัดแสงที่ต้องการรู้ปริมาณแสงในตำแหน่งเล็กๆเท่านั้น เช่นการวัดแสงเฉพาะใบหน้า เฉพาะดอกไม้ เฉพาะใบไม้ โดยที่มันไม่เอาค่าอื่นเนี่ยเข้ามายุ่งด้วยเลย ระบบวัดแสงเฉพาะจุดเนี่ยมันจะมีลูกเล่นอยู่นิดหน่อยนะครับในกล้องรุ่นใหม่ๆ เช่นเราสามารถที่จะให้จุดวัดแสงกับจุดโฟกัสเป็นจุดเดียวกันได้นะครับ โฟกัสตรงไหนวัดแสงตรงนั้น โดยที่เราเข้าไปที่กล้อง Sony นะครับ เมนู Exposure Spot Metering Point Focus Link Point ถ้าเลือก Center นะครับ มันจะวัดแสงโดยใช้จุดกลางภาพ ของ Fujifilm นะครับ เข้าไปที่เมนู AF and FF Interlock Spot and Focus Area นะครับ เลือก On นะครับ มันก็จะใช้จุดโฟกัสเป็นจุดวัดแสง คราวนี้เราโฟกัสตรงไหนเนี่ย กล้องมันก็จะไปวัดแสงเฉพาะจุดที่ตรงนั้นแหละ ในกล้อง Sony เนี่ยจะมีระบบวัดแสงเฉพาะจุดให้เลือก 2 แบบนะครับ ก็คือ Spot Standard กับ Spot Highlight ในระบบ Spot Highlight เนี่ยกล้องจะวัดแสงเฉพาะจุดไปที่ส่วนสว่างที่สุดในภาพนะครับ เพื่อรักษารายละเอียดของส่วนสว่างเอาไว้ เพื่อให้เราได้รายละเอียดครบในภาพที่เป็น raw file นะครับ แล้วเราเอา raw file เนี่ยไปดึงรายละเอียดขึ้นมาอีกทีหนึ่งต้อง process ภาพจาก raw เท่านั้นนะครับ อย่าไปใช้ JPEG นะฮะ ส่วน Fujifilm ระบบ Spot สามารถเปลี่ยนขนาดได้ตามจุดโฟกัสนะครับ ดังนั้นเมื่อเราย่อจุดโฟกัสให้เล็กลง ขนาดวัดแสง spot เนี่ยก็จะเล็กลงไปด้วยทำให้เราสามารถวัดแสงจากตำแหน่งที่เล็กมากๆได้ ระบบวัดแสง spot เนี่ยเหมาะกับการวัดแสงในพื้นที่จุดเล็กๆนะครับ ดูว่ามีค่าแสงเท่าไหร่ สีเป็นยังไง แล้วเราเนี่ยมาปรับแต่งสีภาพอีกทีหนึ่งเหมาะกับการคุมโทน คุม Dynamic Range อย่างการเล่นโซน ระบบที่ 3 ก็คือระบบ Center Weight หรือเฉลี่ยหนักกลาง เป็นการใช้ระบบวัดแสงเฉพาะจุดกับเฉลี่ยทั้งภาพเนี่ยมาผสมกันนะครับ กลายเป็นเฉลี่ยหนักกลาง โดยกล้องเนี่ยมันจะวัดแสงโดยให้น้ำหนักการทำงานไปที่ส่วนกลางภาพมากกว่าขอบภาพ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันอยู่กลางภาพมันจะมีผลต่อการวัดแสงมากกว่าอยู่ที่ขอบภาพนะครับ การใช้งานเนี่ยจะคล้ายๆกับระบบเฉลี่ยนะครับ แต่ว่ามันสามารถเน้นการวัดแสงไปที่ส่วนกลางภาพได้มากกว่า ดังนั้นเนี่ยมันเหมาะกับการถ่ายภาพที่จุดสนใจอยู่กลางภาพ ก็เช่นการถ่ายภาพบุคคล ภาพวิวอะไรพวกนี้ สิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังสีของวัตถุที่ถ่ายภาพด้วยนะครับ ถ้าเป็นสีขาว สีดำ สีอ่อน สีเข้มเนี่ย มันก็จะเข้าหลักของเทา 18% นะครับ ก็คือมันจะต้องมีการชดเชยแสงเข้ามาช่วยด้วย หรือเวลาถ่ายย้อนแสงนะครับ เวลาถ่ายภาพที่มีส่วนดำเยอะมากๆ ส่วนท้องฟ้าเยอะมากๆเนี่ย อันนี้ก็ต้องชดเชยแสงช่วยด้วย ระบบที่ 4 นะครับ เป็นระบบที่ฉลาดที่สุดก็คือระบบ Multi ระบบ Multi หรือ Multi Segment เนี่ยเป็นระบบที่มีการทำงานก้าวหน้ามากนะครับ โดยที่มันจะแบ่งพื้นที่ภาพออกเป็นหลาย ๆ ส่วนนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 256 ส่วนไปจนเป็นพันส่วนเลยนะครับ แล้วก็อาศัยข้อมูลต่างๆของกล้องเนี่ยมาประมวลผลนะครับ ซึ่งข้อมูลที่กล้องมันใช้เนี่ยก็จะมีความสว่างของแสงในแต่ละพื้นที่ สีของแต่ละพื้นที่ ตำแหน่งโฟกัส ระยะทาง ลักษณะของวัตถุ ระบบประมวลผลของกล้องที่ใช้ระบบ multi นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีภาพตัวอย่างหรือ template บรรจุอยู่ในกล้องเนี่ยนับหมื่นรูปเลยนะครับ มันก็จะทำการเปรียบเทียบข้อมูลของภาพที่ได้กับภาพใน template เนี่ยว่ามันเป็นภาพในแนวไหน มันก็จะเลือกวิธีการวัดแสงของภาพนั้นเนี่ยออกมาให้เราใช้งานนะครับ หรือบางกล้องเนี่ยมันอาจจะใช้ระบบที่เรียกว่า Fuzzy Logic นะครับ เป็นการเปรียบเทียบข้อมูลต่างๆ แล้วก็ เลือกค่าเปิดรับแสงที่เหมาะสมมาให้เรา ในระบบวัดแสงแบ่งพื้นที่เนี่ยมันมีการทำงานที่ซับซ้อนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าภาพมันจะออกมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เราจะใช้ 1 ก็คือดูภาพจากจอ EVF หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราใช้สเกลวัดแสงนะครับ เราอย่าชดเชยแสงล่วงหน้า เราต้องถ่ายรูปออกมาก่อน แล้วดูว่าภาพเป็นยังไง เราถึงจะชดเชยแสงได้นะครับ อย่าไปดูว่าเฮ้ยถ่ายดำแล้วต้องชดเชย under ถ่ายขาวแล้วต้องชดเชย over อะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นกับการถ่ายภาพด้วยระบบวัดแสงแบ่งพื้นที่ ระบบ วัดแสงแบ่งพื้นที่หรือ multi เนี่ยนะครับ มันเหมาะกับการถ่ายภาพด้วยโหมดอัตโนมัติทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะ AS หรือ P นะครับ เพราะว่ามันจะฉลาดในการวัดแสงควบคุมแสงให้เรานะครับ แต่ว่าจะไม่เหมาะกับการวัดแสงที่เราต้องการควบคุมโทนเองนะครับ อันนั้นเนี่ยเหมาะกับการใช้ระบบวัดแสงแบบ spot มากกว่า